คือฟ้า ไม่คิดว่าเขาอ่ะจะทำ ลากแม่งลากจริงจังลากแบบ
นั่งไง
ดึงแขนอย่างนี้เลยขึ้นบันไดไปเลย
จริงเหรอ
ต้องถามก่อนว่าพี่เคยใช้ไหม
อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐี
ไม่ใช่ เมื่อไม่ใช่แล้วบ้าจริง
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมได้ตัวแม่ของการเด็กเอ็นมานะบอกเลยว่าคนนี้หาตัวจับยากมาก เราจะมาถามว่านะผมตั้งแต่ ตอนเขาเกิดเลยนะครับจนถึงปัจจุบันนะว่า เขาเดินทางในสายอาชีพนี้มานานแค่ไหนแล้วนะครับอันแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีค่ะชื่อฟ้านะคะ อายุ29
ฟ้ารักพ่อไหม
รักนะคะ ต้องถามว่าพ่อรักฟ้าหรือเปล่า
ครับผม ครับผมแล้วก็29แล้วปีนี้
29ย่าง30แล้ว
ยัง30แล้วโอ้ยยังเด็กอยู่เลยนะ
นี่ถือว่าเป็นคำชมนะคะ
โอเคเราเริ่มต้นอาชีพนี้ ด้วยอะไรเพราะอะไรถึงเริ่มต้นอาชีพนี้
ด้วยอะไรเหรอ ด้วยไม่อยากขอตังค์พ่อ
ทำไมเมื่อก่อนเราต้องขอตังค์พ่อ
อ้าว <chuckles> เด็กๆเนาะอะไรแบบนี้อันนี้ก็แบบ
เด็กเด็กเด็กไม่เริ่มเราเริ่มต้นอาชีพนี้ตอนอายุเท่าไหร่
พูดได้เลยใช่ไหมคะ
พูดได้เลยครับพูดได้เลย
14
จริงเหรอ มันสมัยก่อนมีเด็กเอ็นแล้วเหรอ
ดู ดูเสียงแบบว่าจริงเหรอดูเศร้าดูแบบว่า
แล้วทำไมสมัยก่อนมีเด็กเอ็นแล้ว14 15
ไม่ตอนนั้นยังเป็น PR อยู่ยังเป็นรุ่น
อ๋อเราเป็นตัวเบิกบุกเบิกเลยใช่ไหมเด็กเอ็นเนี่ยเราเป็นตัวบุกเบิกเลย
ก็คือณที่มันเกิดมามีคำว่าเด็กเอ็นอยู่ในหาดใหญ่นี้ ก็คือว่าอยู่ตรงนั้นแล้วล่ะ
14นี่เราเอ็นใครเด็กป.2 ป.3เนี่ย
เฮ้ยตอนนั้นเงินดี ตอนนั้นแบบว่า
แล้ว ใครจะจ้างเหรอ14เราอายุยังน้อย
ส่วนใหญ่อะจะเป็นลูกค้าประจำจากที่มาตอนแรกฟังทำ PR ใช่ไหมคะ
แล้วก็เท่าหัวงูใช่ไหมเท่าหัวงูมาจ้าง
เท่าที่แบบว่าติดพันกันมา
ครับ
จากตรงนั้น แล้ว
ตอน14เรายังเรียนหนังสืออยู่ใช่ไหม
เรียนค่ะ
แล้วตอนนั้นเราได้ค่าจ้างเท่าไหร่แบบต่อครั้ง
วีคหนึ่ง15 วันฟ้าได้ประมาณ70,000
อ๋อนี่เราถึง PR ใช่ไหม
PR ณตอนนั้นเพราะยังไม่มีเด็กเอ็นเด็กเอ็นนี่
อ๋อ
มันน่าจะมีตอนประมาณ ไม่กี่
70,000นี่70,000กีบหรือ70,000 บาท
70,000 ดองไม่ใช่
70,000 บาทเลยใช่ไหมครับ
70,000 บาท15 วันนะ
15 วัน
อืม
70,000ตอนอายุ 14
อืม yeah
โอ้โห
ใช่ไหมล่ะ
ไป ตัดดีกว่าไอ้ของกู
เออไม่ <chuckles> จริงๆแล้วคือว่าตอนนั้นค่อนข้าง เงินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการแข่งขันมันน้อยเด็กน้อย
เขายังไม่รู้ว่าเส้นทางนี้ทำได้
เขายังไม่รู้ว่าเส้นทางนี้มันตังดี
ตังดี
อ่า
แล้วเริ่มหลังจากนั้นมามันรู้ความเปลี่ยนแปลงในชีวิตมันเป็นยังไงเพราะเราเริ่มหาเงินได้แล้วไง
ความเปลี่ยนแปลงเหรอเพราะว่า เรียนหนักขึ้น แล้วก็ ตอนนั้นมีแฟน
อืม
เริ่มแบบว่าใจแบบว่าเขาเรียกไงวะ
ใจแตก
ใจเฮ้ยอย่าอะไรอย่างนั้น
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ประมาณว่า ไม่ตั้งใจทำงานเท่าไหร่
อ่า
ติดแฟ
ติดแฟน
น
ก็เลยไม่ได้จาก70,000เหลือ700
อะไรแบบนี้ 70,000ก็เลยแบบว่ามันก็น้อยลงเพราะว่าทะเลาะกับแฟนด้วยเพราะทำงานกลางคืน
อ่า ฮะอ่า
อะไรแบบเนี้ยแต่เราก็รู้อยู่แล้ว
แฟนเราอายุเท่าไหร่ตอนนั้นแฟนเราอายุเท่าไหร่
15
14แฟนเรา15
yeah
เราได้70,000นี่คือเยอะมาก
เจ็ด
เงินเยอะมาก
ใช่ เยอะมากไม่รวม ทิปแยกนะ
อืม
ซึ่งแบบว่าค่อนข้าง สร้างตัวเลยสร้างตัววัยรุ่นสร้างตัวเลย
คิดว่าตอนนั้นมันงานนี้มันสร้างเงินให้เราได้แล้วคิดว่าอนาคตเราจะเปลี่ยนแปลงไหม
ถ้าไม่ติดแฟนตอนนั้นก็คิดว่าน่าจะมีอนาคตที่ดีกว่านี้เพราะว่าตอนนั้นอ่ะค่อนข้าง
อืม
พอมีเป็น puppy นะ puppy love
นะ puppy love
ติดแฟนไม่ไหว
ติดแฟนไม่ไหวเลย
ไม่ไหวเลย
ติดจัดเลย
จุดสุด
ติดอย่างอื่นได้ไหม
ๆอะไรเดีย
<laughs>
<laughs>
โอเคแล้วมันส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตเราบ้างเออตอนนี้เราตัดสินใจว่าจะเข้ามาทำงานเนี่ย
คือจริงๆอ่ะฟ้าไม่มีภาระหรอกเพราะว่าตอนนั้นยังเป็นเด็ก
อือฮึ ครับ
ทีนี้แต่ว่า ทางพ่อกับแม่เขาแยกทางกันทีนี้ฟ้ามีน้อง
จะทางเหมือนพอเลี้ยวซ้ายไหมเลี้ยวขวา
ใช่เลยทีนี้ไม่ถึงกันสักทีบ้าแล้ว
<laughs>
<chuckles> คือ พ่อฟ้ากับแม่ฟ้าเลิกกันทีนี้ฟ้ามีน้องชายคนนึง
อืม
ซึ่งพอแม่ เลิกกับพ่อฟ้าต้องเลี้ยงมันด้วย
อ๋อก็เลยมีน้อง
ก็เลยมีเป้าหมายนิดนึง
ก็น้อง
ขึ้นมาจากการที่ว่า กินแบบว่า ก็คือไปการไปกินเหล้าที่ไม่ต้องเสียตังค์
อืม
อะไรประมาณนั้นเด็กๆอะนะ อืม
และการตัดสินใจครั้งนั้นของเรามันส่งผลต่อเราในตอนนี้ไหมปัจจุบัน
หมายถึงการเสีย
ตัดสินใจที่จะแบบเป็นทำงานเอ็นอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องเสียเวลาเรียนช่วงหนึ่งไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ
การ อืม คือถ้าเหนื่อยแล้วได้ตังค์งั้น ยอม
ทำหมดใช่ไหมทำหมด
ยอม
ทำหมด ไองานเอ็นเนี่ยผมเคยได้ยินว่ามัน มีการแบบใช้สาร
เสพติด
ประมาณนั้นประมาณมีจริงไหม
อันนั้นจะเป็นมีจริง
คือใช้เพื่ออะไรให้เราเมาเหรอ
มันเป็นงานด้วยนะมันจะมีงานเอนตี้ไง
ลูกค้าต้องการให้เราเมา อืม
เอ็นอัพอย่างเงี้ย
เอ็นที่นี้ขอความหมายมาหน่อยก็คือ
ปาร์ตี้ก็คือว่าแต่ถ้าเอ็นอัพนี่คือว่าเจาะจงอัพ
ปาร์ตี้ ออฟอัพกับตี้นี่คนละแบบกัน
ตี้อ่ะบางทีมันจะเป็นเหมือนเปิดห้องวีก็คือว่าเหมือนมีดีเจ
อ๋อแต่ไม่ได้แต่
อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะไม่ได้อ่า
ก็คือว่าจะไม่อาจจะมีคือไม่ fix ว่าจะต้องใช้
อ่าจะต้องเสพ ต้องใช้
ก็คือคนไม่ใช้ก็ได้แต่คือว่าก็แค่ไปตี้ก็คือ มี เต้นมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นอัพอ่ะ
ครับ
คือ
คือต้องแน่
ต้องอันนั้นคือต้องเตรียมใจมา พอเลยแหละ
ๆเออแล้วปกติเรามีใช้ไหมพวกนี้
หมายถึงรับงานแบบนี้ไหมเหรอ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
รับค่ะ เพราะว่า
เงินดีกว่า
ด้วยบวกกับ
เราก็ติดด้วย <laughs>
มันไม่ใช่ มันคือว่าเราก็ใช้เฉพาะตอนทำงาน คือหมายถึงว่าไม่ใช่ว่ากลับบ้านไปก็คือว่าพี่สั่งให้หนูหน่อยอะไรเงี้ยก็คือว่าไม่ได้โดนจับนะอย่างนั้น
อืม อืมอืม อ่า อ่า
ก็คือเหมือน ถ้านอกเหนือจากไม่ได้ทำงานแล้วก็คือเมาตรงนั้นก็จบตรงนั้นเพื่อให้มันได้มันเป็นฟีล
อ๋อก็คือถ้าไม่ ได้ทำงานไม่ได้ทำงานแล้วก็บางทีก็แอบสั่ง
ไม่แอบสั่ง
<laughs> โอ้ยเดี๋ยว
ก็คือว่า คือ จะ feel กว่าเหมือน
หมายถึงเวลาเสพคนเดียวแล้วไม่รู้ใครอ๋อหายเลย
การ ไม่ใช่ โอ้โหไม่พี่พูดเหมือนรู้ว่าเรา
ไม่ไม่ผมก็ไม่เคย
ผ่านมาก่อนเปล่า
ไม่เคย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 
เราไม่เคยใช่ไหมโอเค แล้วคลีน
ผมคลีนผมคลีน
คลีนก็คือคลีน
ผมคลีนนะครับผมคลีนนะครับ
คลีนบ้านใช่ไหมก็คือว่าเก็บก่อนเลยการก่อนเขาจะมา
อ่ะ อะไรอะ
<chuckles> นั่นแหละคือว่าเหมือนเพื่อให้บางทีให้ได้
<laughs>
feel เพราะบางทีเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
อ๋อคือเราเมาเกินคุยไม่รู้เรื่องอ๋อเขาเมาเกิน
เขาสิ เขาก็คือว่าเหมือนเขาสตาร์ทมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วเราเหมือนเขาเพิ่งจ้างมาอย่างเงี้ย
อืม อืม
เคว้งคว้างเด้อ
มาคุย
เขาเมากันหมดแล้ว
อ๋อ
ส่วนเราอ่ะ
เราก็ต้องตามไม่ทันใช่ไหม
ก็แบบว่ายืนหมุนอยู่ซึ่งแบบ
อ่า
เมื่อไหร่กูจะเมาตอนเท่านี้วะแบบว่ามันคุยกันไม่รู้เรื่อง
อ่ามีแบบตัวไหนที่เรารู้สึกว่าไม่ดีบ้างไอ้จริงๆยาเสพติดไม่ดีทุกตัวแหละแต่ว่าตัวไหนที่เรารู้สึกว่ามันแบบว่า
เร็วเลยแหละ
คือกระดกไปปุ๊บเรียบร้อยเลย
ใส่ในน้ำ ใส่ในมันจะเป็นผงๆคล้ายๆคอลลาเจนคล้ายๆคอลลาเจนอ่ะบางคนชักนะคะ
ผมนี่เหรอ อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่น้ำเต้น
อ๋อ
อันนั้นน้ำเต้นแล้ว
อ่า
ชักในห้องน้ำไม่ใช่ว่าจริงแล้ว
ไม่ชักไม่ใช่ชักกันใช่ไหมอ่า
นั่นไม่ใช่ชักสาว
สาวสาวสาว
<chuckles> ปวดหัวจริง ถ้าเหมือนในข่าวอะที่เขาแบบโดสแล้วก็
อืมอืม
ช็อกอะไรเงี้ยเหมือนถ้าไม่ค่อย
เราก็เคยใช่ไหมโดสอ่ะ
ไม่
<laughs>
เราสายแข็งอยู่แล้ว เกิด
คือไอ้โอเตอร์นี่คือบอกน้องๆหน่อยว่าอย่าไปลองใช่ไหมห้ามลอง
คือถ้าคิดว่าเป็นจอมยุทธแล้ว
ลองได้
ก็สามารถแต่อย่าเยอะ
ต้องแค่ไหนถึงยอมหยุดกินทุกวันเนี่ย
ไม่ใช่โอ้โหพี่ถ้ากินทุกวันขนาดนั้นก็คือว่า พูดไม่รู้เรื่องเลยนะจะออกแบบว่าเดินอยู่แบบว่ามึนๆ
จริงเหรอ มันความรู้สึกมันเป็นไงเมาเมาอ่ะ
ต้องถามก่อนว่าพี่เคยใช้ไหม
อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐี
ไม่ใช่ เมื่อไม่ใช่แล้วล่ะบ้าจริง <chuckles>
ไม่ใช่เหรอ
คือต้องถามก่อนว่าพี่เคยลองบ้างหรือเปล่า
ไม่อะไม่
ไม่เคยใช่ไหมคะ
ไม่เคยขาดเลย
<chuckles> เพราะว่า <chuckles>
<laughs> กินทุกวัน
มัน เหมือนหนมผสมแป้ง
อืม
แล้วก็ลูกเม็ดเคยกินไหมมันจะมีความเด้งเบอร์นั้นเลย
อืม
อย่างนั้นเลยจะเป็น
มัน จะรู้สึกแบบรู้สึกดีไหม
ทั้งหมดทั้งเพที่รวมคือว่าจริงๆมันสมควรออกฤทธิ์ทีละอย่าง
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่อันนี้คือว่ามันเป็น combo
อืม
มาแบบ
มาเนี่ยบึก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 เลยถูกไหม
mix fusion
อ่า
ก็คือว่าถ้าเอาไม่อยู่ก็คือเพื่อนก็เคยเกือบโดดตึกเพราะว่าเดินไปที่ระเบียงเห็นว่าเป็นห้องน้ำมัน
โห จริงเหรอ
บางคนภาพแบบว่า
อะไรตาเห็นคนละแบบไปละอืม
แล้วมันก็จะมีแบบเห็นเป็น เหมือนคล้ายๆเหมือนคนกินเห็ดเมาอ่ะแล้วก็มัน
อืม
ทุกอย่างเป็นสีๆไปหมดเลยเป็นอวตาร
อืม
แล้วก็เห็นเพื่อนเป็นหัวเห็ดมาริโอ
จริงเหรอ
เออแล้วก็หยำหยำหัวเพื่อนอย่างเงี้ย
รับยาช่องสองครับ
คือว่า
<laughs> โอ้ยเอาไปกินเลย
จริงแล้วคืนนี้ฟ้าก็เลยแบบว่านั่งดูอยู่ว่ามึงทำอะไรวะ
มันหนักเกินหนักเกินเนี่ย อืม
แบบหยำหยำหัวเพื่อนอย่างงี้อย่างงี้เออเหมือนเห็ดเลยเพื่อนบอกเหมือนเห็ดเลย
อ่า น่ากลัวมากเลย น่ากลัวมากเลย
ประเด็นคือว่าไม่รู้เห็ดอะไรของมันนะประเด็นคือเห็ดล่าสุดที่มึงเจอมาไม่รู้เห็ดอะไรแหละ
คืองานไออันอัพเนี่ยเรา ได้เงินเดือนได้เงินเยอะกว่าไม่ใช่เงินเดือนได้เงินเยอะกว่า
ค่ะ
แต่ก็อันตรายกว่า
กว่าเยอะถ้าแบบว่าเหมือนไปที่ที่นี่ต้องแบบว่าสำคัญเลยนะ
อืมโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่ที่แบบ เสี่ยงต่อการ พบปะกับเจ้าหน้าที่
อ๋อก็คืออ๋อ
ไม่สมควรแบบว่าเป็นจุด
ก็คืออย่างแรกเราแล้วสมมติผมถามหน่อยผมถามนิดนึงผมถามนิดนึงอันนี้ข้อดีเลยก็คือ
พื้นที่สีแดง ข้อดีเลยเอ๊ะ
ไม่เข้าข้อดีเลยเอ้ยข้อเสียเลยเข้าข้อเสียเลยสมมติว่าอย่างเราไปงาน
ข้อดี
กับลูกค้าอย่างนี้เราแบบเขาอัพเต็มบบเลย
เต็มกราฟ
อืมเต็มระบบเลยแล้วเขาอัพทุกอย่างเลยแล้วสมมติว่า
อืม
เราโดนจับงี้ใครต้องเป็นคนรับผิดชอบ
เขาดิ
เขารับผิดชอบให้เราเหรอ
หนูต้องรับผิดชอบเขาเหรอบ้าเขาดิ
ไม่หมายถึงว่าเขาอาจจะให้เรารับผิดชอบตัวเองไง
เอาจริงๆแล้วอ่ะถ้าเขาอ่ะจริงๆเขาต้องเป็นคนรับผิดชอบถ้าตาม หลักการหลักคือว่าเขาเป็นคนจ้างเรา
อืม อืม
ยาก็เป็นของเขา
อืม
แล้วก็เขามาจับเพราะอะไรไม่รู้แต่ประเด็นคือว่าทั้งหมดนี้ที่หนูมาตรงเนี้ยหนูไม่ได้ต้องการมาเองนะหนูมาทำงานบวกกับ
อืมอืมอืม
เขา มันเป็นเงื่อนไขของงาน
อ่าเขาจ้างเขา เงื่อนไขเขาให้เรากินใช่ไหม
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นการที่แบบว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นโดยที่ว่า ไม่ได้เป็นการจริงจังแบบล่อซื้อแบบว่าเป็นเป้าหมายสำคัญอะไรเงี้ยเด็กเด็กอ่ะเขาจะไม่ค่อย
อืม อืม
นั่นหรอกเพราะรู้อยู่แล้วว่ามาทำงานเพราะว่าตำรวจเขาเรียกอยู่
อืม
<chuckles>
ก็คือตำรวจเขาจะปล่อยพวกเรา
อ่าไป
ออกไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวจริงๆนั่นแหละเพราะถ้าไม่กินก็ไม่ได้ตังค์อ่ะ
อืม อืมอืมอืม
อะไรประมาณนี้
จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า
ไม่ดีค่ะ
เยาวชนอย่าไปลองแล้วเคยมีครั้งไหนบ้างที่แบบเราเกิดเพลี่ยงพล้ำ
ไม่ดีเลย <chuckles> ซวยใช่ไหม
ประมาณนั้นประมาณนั้น
คือ เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนใช่ไหมตอนที่ว่า ยังไม่ได้มีเด็กเอ็นแล้วก็ยังไม่ได้มีการเป็นเอ็นตี้เอ็นอัพเยอะขนาดนี้
อ่า อืม
ตำรวจอ่ะเขาจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่
อืม
จะโฟกัสแบบว่าถ้าเป็นกรุงเทพคือเมาแล้วขับแต่ที่นี่คือ
อืม
ตรวจฉี่
อ่าฮะ
ที่นี่ประเทศหาดใหญ่ ทีเนี้ยผู้หญิงอ่ะ จะไม่ค่อยตรวจหรอก
อืม
ซึ่งณตอนนั้นที่ฟ้าโดนซวยเนี่ย คือเขาเรียกยังไงอ่ะเป็นลูกค้าสนิท เป็นลูกค้าที่แบบว่าเหมือน
อืม ลูกค้าที่เรียกเราประจำเงี้ย
ก็คือไม่ใช่เรียกประจำอันนี้สนิทแบบขั้นว่า ไม่ต้องจ้างก็คือชวนแบบไปเที่ยวกัน
อ๋อเป็นอารมณ์เหมือนนับถือเป็นพี่เป็นน้องอ่า
ไปเที่ยวกันเลยแล้วทีเนี้ย คือณวันนั้นน่ะค่อนข้าง เสียใจเลยแหละเพราะว่าคนที่ ฟ้าเป็น
เศร้า
ยังก่อน
<laughs> อยาก
คือฟ้า ไม่คิดว่าเขาอะจะทำ เพราะว่า
จะทำอะไรทำอะไร
คือเราอะเป็นคนติดต่อให้ณตอนนั้นนะเมื่อก่อนอะนะ
อืม
เราเป็นคนที่ติดต่อคนที่มีอะให้
อ๋อเราคือคนกลางอ่า
อ่ะเราคือเราเป็นนายหน้า
ประมาณนั้นประมาณคน
ทีนี้ปุ๊บแต่เราก็ไม่ได้เอาอะไรนะเพราะเป็นพี่แต่ประเด็นคือเขาอะโดนจับมาก่อนแล้วพี่ฟ้า
อ๋อก็คือเขาโดนจับอยู่
คือการล่อซื้อเป็นการล่อซื้อ
เขา โดนจับอยู่แล้วก็เขาติดต่อเรา
อะ เขาโดนจั บก่อนตั้งนานแล้วแล้วเขาให้ตำรวจให้ทำงาน
อ๋อคือเราก็ไว้ใจเขาใช่ไหม
ก็คือให้ต่อ แล้วทีเนี้ยไอ้เราอ่ะก็คือว่า คือปกติก็ติดต่อให้อยู่แล้วไอ้เรื่องเนี้ย
เออกับพี่คนนี้
แต่ทีเนี้ยฟ้าก็ไม่คิดว่าเขาจะทำฟ้าหรอก
อืม
เพราะว่ามัน ก็สนิทอยู่แล้วทีนี้ก็คือว่าพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆอ่ะ เขาพูดมาคำเดียวว่าน้องพี่ไม่มีทางเลือก อย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีนี้แบบว่า
แล้วทำไมไม่ถามผมว่าแล้วทำ
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไม่ใช่
แล้วทำไมต้องเลือกหนู <laughs> เลือกคนอื่นสิพี่อย่างเงี้ยแหละ
เพราะว่าเหมือนแบบตอนนั้นอ่ะ ฟ้าเขารู้แน่ๆว่าฟ้าไม่ระแวงเขาแน่ๆ
อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกมันเป็นแบบว่าเรา ซี้กันแล้ว
อืม
คือ
เราซี่กันเหรอ
เรายัง
เรา เราซี่
คือเราอ่ะเขาหนูรู้จักบ้านเขาเขารู้จักบ้านหนูคือว่าเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างสนิทแล้ว
อ่าครับครับ อืม
ซึ่งจริงๆอ่ะในใจฟ้านะ ไม่ทำก็ได้นะเว้ย
อืม
เพราะว่ามันยังไม่มีของกลางไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยตอนนั้น
อืม
คือเขาโดนจับแต่สวนโดนจับแต่เขาเลย
อืม
ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับใครเลย ซึ่งเขาทำทำไมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นคดี
แล้วครั้งนั้นเขาก็คือเขาล่อซื้อเราสำเร็จ
สำเร็จสิ
ล่อเราสำเร็จใช่ไหม
สำเร็จเลยแบบว่าอนุมาถึงที่ปุ๊บเรียบร้อยแบบว่าน้องเลขบัญชีเรียบร้อยเลยก็คือว่านั่งอยู่ล้อมรอบร้านอ่ะตำรวจทั้งนั้น
อืม อืม
ได้ยินแม่งแทบจะแบบว่า
แล้วหลังจากวันนั้นเราโดนอะไรเพิ่มเรามีแบบต้องไป
ก็คือ
จำคุกอะไรเงี้ย
มีโทษ
อืม
เพราะว่าเป็น พอเขาลงร่วมปุ๊บไอตอนที่พี่โดนจับมาก่อนอะ ยาตรงนั้นอะเยอะ
อืม
แล้วทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่า ไอการทำงานอย่างเงี้ยเป็นการล่อซื้อนะ ขยายผลนะ
อืม
มันไม่ใช่การลงร่วมนะการที่ว่าเราจะนั่งอยู่อย่างเงี้ยทั้งหมดแล้วก็โดนจับทีเดียวนี่คือการลงร่วม แต่เนี้ยโดนล่อซื้อหนักนะ
อืม อืม
ค่อนข้างแบบว่าเหมือนแบบเอ๊ะเราติดต่อรายใหญ่ได้หรอ
อ๋อเหมือนเราเป็นตัวใหญ่กว่าใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
อะไรแบบนี้ ซึ่งแบบเขากลายเป็นลูกค้าไปเลย
อ่า
ซึ่งแบบจริงๆแล้วอ่ะคือว่า
อ๋อมันที่มันเปลี่ยนบริบทละ
จาก
จากที่เขาเป็นสมมติว่าเขาเป็นรายใหญ่อยู่
ใช่ซึ่งตัวฟ้าเองอ่ะเขาไม่ได้อะไรเลยด้วยซ้ำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าฟ้ารู้จักแค่ว่ารู้จักทั้งคู่
อืม อืม
อ่า
แล้วเราให้การยังไงเราบอกตำรวจยังไงว่าเราไม่เกี่ยวจริงๆเราพูดว่าไม่เกี่ยวก็ได้
ฮะ มันให้การไม่ได้ด้วยประเด็นคือเราเป็นคนโทรให้ตั้งแต่แรกเลยไง
อ๋อ
มันค่อนข้างแบบว่าหลักฐานมันไปยาก
อืมแล้วหลังจากนั้นเราโดนอะไร
ก็เลย ยอมจำนนฟ้าดินเลย
เราก็อ๋อเราต้องติด
ก็คือแบบว่าจะต้องรับโทษแหละ
เราโดนเท่าไหร่
เอาที่ยกมาเลยนะยกมาคือ10 ปี รับสารภาพเหลือ5
อืม
แต่คือว่าฟ้ายื่นอุทธรณ์เพราะว่าฟ้า
อืม
สลิปการโอนไม่มีนะเขาโอนกันเอง ฟ้าแค่โทรให้หมายถึงว่าฟ้ารู้จักพี่คนนี้แล้วก็รู้จักพี่คนนี้
อ๋อ เอา อ่า อืม
ก็คือว่าทนายก็
ใครตำรวจดูอยู่นะครับคนนี้นะครับผมไม่เกี่ยวนะ
อ๋อไม่ค่ะ เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
<laughs>
นั่นแหละก็คือว่าทนาย ก็สุดเบอร์เลยก็คือเขาก็ ช่วยเต็มที่เลยได้มาเหลือโทษแค่2
เราช่วยเต็มที่
ปี อยู่จริงๆปีครึ่ง
ปีกว่าๆทีนี้เราก็ไปทำเด็กเอ็นในคุกต่อ
ยังสิ
<laughs>
แหมถ้าเราจะจ้างนี่จะจ่ายยังไงอะเนาะ
จ่ายเป็นบุหรี่ไง
อาจจะจ่ายเป็นกาแฟไง
เฮ้ย
จ่ายเป็นบุหรี่กาแฟ
ไม่นั้นเราคิดเป็นกาแฟดอกดิเฮ้ยไม่ใช่บ้าพูดอะไรกันนี่
<laughs>
ไม่ใช่นั่นแหละคือเขาเองก็แบบว่า เหมือน การที่มีเด็กเขาเรียกว่าไงนะหาดใหญ่เด็กหาดใหญ่เด็กสงขลาไม่เหมือนกันเนอะ
อืม
เด็กหาดใหญ่เข้าไปนี่แปลกนะเป็นอะไรก็ไม่รู้สักอย่างที่เขามองแบบมาทำอะไรวะอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละเราอยู่ยาก เราไม่เคยคิดว่าจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้ด้วย
ซึ่งจริงๆแล้วมันต้องบอกว่าได้ว่ามันเชื่อมโยงกันเราเป็นเด็กเอ็นปุ๊บเราก็มา มีเรื่องยาเสพติดเข้ามาเกี่ยว
ลูกค้าตำรวจก็ไม่ใช่ไม่เยอะนะ
อืม
เยอะนะเขายังไม่ทำอย่างนี้เลย
อืม
แต่เขา
ก็เนี่ย
มาที่บ้านเลย
ก็สมมติเราไล่ไทำลายใช่ไหมสมมติว่าฟ้าเป็นเด็กเอ็นปุ๊บแล้วก็ฟ้าก็มา
<laughs> ไม่ใช่
อะไรนะเขาเรียกใช้ของพวกนี้แล้วก็มา ติดคุก
ติดต่อให้อ๋อติดคุกยังไง
ติดคุกก่อนใช่ไหม ติดคุกก่อนเป็นเด็กเอ็นเด็ก
เอาแต่แรกใช้ก่อนเลย
ใช้ก่อน
เป็นเด็กเอ็น
เด็กเอ็น
แล้วก็ติดต่อให้แล้วก็ติดคุก
แล้วก็ติดท้ายให้เราติดคุก
ติดคุกนี่คือหลังสุดแล้ว
คิดว่าจริงๆอาชีพนี้มันอันตรายไหม
มาก ถ้าอยู่ไม่เป็นนะ อันตรายมากเพราะว่าไม่รู้ใครเป็นใครเลย
อืม แต่เด็กเอ็นครับเรารู้หมดว่าใครเป็นใคร
เพราะว่า นั่น แหละก็เลยวางใจ นิดนึงวางก็ค่อนข้างวางใจกว่าการรับงานเองอยู่แล้ว
<laughs> อืม
เพราะว่ารับงานเองอ่ะ เดี๋ยวนี้โจรก็เหมือนตำรวจตำรวจก็เหมือนโจรเนอะ
มีไหมแบบว่าเราไปรับงานแบบกินเหล้ากินอะไรด้วยแล้วเขาลากเราไปอย่างนี้ เจอผู้ชายแบบหื่นไม่ไหวเลยี
ม เคสหนึ่งที่ว่านั่นแหละเป็นลูกคนใหญ่คนโตนิดนึง
เป็นลูกนักอะไรนักแบดเหรอไม่ใช่นักแบดเลย
ไม่ใช่ ซึ่งแบบว่ามันอ่ะ ลากแม่งลากจริงจังลากแบบ
นั่งไง
ดึงแขนอย่างนี้เลยขึ้นบันไดไปเลยคือแบบว่าบอกดีๆก็ได้
จริงเหรอ เราไปไหม เราไปไหม
ยังไม่ไปก่อนเนี่ยประเด็นคืออย่าดึงตกใจ
อ๋อ อ่า
เราต้องแบบว่า บอกสิ
อืมบอกว่าเอ๊ะ
เราเป็นคนว่านอนสอนง่าย
เหรอ เออ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับว่าขอบคุณน้องฟ้ามากครับที่มาให้ความรู้พวกเรานะครับแล้วก็
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ <chuckles> ให้ความรู้เลยเหรอ
วันนี้ Kuytalk ขอลาไปก่อนนะครับ